สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
เพื่อน
ข้าง
บ้านค่ะ
โอเควันนี้มีซีรีส์ไม่ใช่สิ มีการเปิดตัวซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยนะคะ
ต้องเป็นอืม
ก็คือ เอฟ โฟร์ Thailand นั่นเองว่าวันนี้เขาจะเปิดตัว จริงๆเขาเปิดตัวมาหลายวันแล้ว เราก็รอเนาะรอในวันที่เราจะมาพร้อม
นักแสดง
การ reaction ใช่ นักแสดง เอฟ โฟร์ Thailand นะคะ จะมีนักแสดงหลักทั้งหมด ห้า คนเนาะก็คือพระเอก สี่ คนแล้วก็นางเอก หนึ่ง คนนะคะ แต่ก่อนจะไปดูฝากเพื่อน
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ค่ะ
และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู teaser เปิดตัวนักแสดง เอฟ โฟร์ Thailand กันเลยค่ะ ว้าว จี เอ็ม เอ็ม ที วี ใครอ่ะ รู้ละ เนาะเห็นงอน เห็นงอนเบาๆก่อน
อืม
เงาแค่เงา แต่อีกสองคนไม่รู้นะ อะไร
Black Rose
แบ็คโรส
อ๋อไบร์ทเหรอ ผมตรงนี้อะนะ ใช่ไหม
มีคนนี้ใครอ่ะ
White Cutter
ดูนุ่มๆเนาะดูเป็นผู้ชายนุ่มๆอุ้ยคนนี้ damage แรงอ่ะ
ไอริส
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 ดูโฉบเฉี่ยวอ่ะ
ดูดิบมากเลยอะ
อุ้ยคนนี้แบบ เออ
ไอเดเนีย
ไอเดนเยีย
ดูแค่นี้ก็รู้ใช่ไหม
คนนี้ damage แรงมาก
อุ้ยได้
อุ้ยด
คนนี้ใครีอ่ะ
ดี ดีมาก <laughs> ready นางเอกโอ้ยนางเอกน่ารักอยู่นะนาทีครึ่ง
เอฟ โฟร์ Thailand
อุ้ย แกช็อตที่ดาวตกอ่ะเพลงฝนดาวตก
อืม ฝนตกอ๋อ
ไม่เพลงฝนดาวตกเวอร์ชันไต้หวัน
อ๋อ
ของของ เอฟ โฟร์ เหรอ
ใช่ มันเป็นเพลง
เพลงประกอบซี
มันมันแทบจะเป็นเวอร์ชันเดียวที่ที่ทำเพลง
ฝนดาวตก
อืม
ใช่ไหม
อืม
เรามาพูดความรู้สึกหลังจากดู teaser เปิดตัวนักแสดงอ่ะให้พี่เฟิร์นก่อน
เห็นค่ะเห็นว่ามัน character เป็นยังไงอย่างนี้เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ first impression อืมอืมอืม
อืม แกพูดก่อนเถอะ
อ่ะโอเค หลังจากดูเสร็จเนาะก็คำว่า เอฟ โฟร์ เนี่ยเราอยู่กับ เอฟ โฟร์ มาหลายเวอร์ชันมาก เอฟ โฟร์ มันต้องได้ feel หล่อรวย เท่ รวยแบบไม่มีอะไรกั้น รวยแบบมหาอำนาจ
รวยแบบ
นี่คือ เอฟ โฟร์ เนาะ แล้วก็ เอ่อ สี่นักแสดงหลัก ซึ่ง เอ้ย ผู้ชายนะ พระเอกนะ สี่นักแสดงหลัก สองคนเรารู้จักแน่ๆละ
อืมใบวีนอ่า
อ่ะไบวินแน่ๆละ แต่ตอนเนี้ยทั้งสี่อ่ะ เราไม่รู้ว่าใครเล่นเป็นใครในสี่ตัวแต่เราเห็นหลักๆอ่ะ
อ่า
ยังไงไบก็ต้องเป็นเต้าหมิงซื่อ
แต่จากลำดับอะที่ออกมาก็พอเดาได้นะ
อืม ถ้าจากลำดับ teaser เนาะ พอเดาได้ แต่ว่าคนก็มักจะคิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ ก็จะต้องเป็นไบวิน ตืดตืดอ่ะ ตืดตืดเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ เดี๋ยวเราจะลองหาข้อมูลดู แล้วก็นางเอกเนาะ ซึ่งสามคนหลังเนี่ย ใหม่ เราไม่ เราไม่เคยรู้จัก
อืม
แต่ไบวินเนี่ย ทุกคนก็รู้ว่าเป็นหนึ่งกับสอง แน่นอน
แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่ Black Rose
อ่ะ
White Cutter
อ๋อ
อ่า
Iris แล้วถึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอริส
มาเป็นไฮเดรนเยีย
อ่า อ่า อ่าอ่า โอเค
อืม
อ่ะ โอเค ดูไปแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนักแสดงที่เรียก เรียกกระแสฮือฮามาในระดับหนึ่ง
อืม
อ่า แต่ก็
damage แรงที่สุดที่มัดขึ้นไปขึ้นหัวน่ะ
อ่ะ
ชื่อไอริส
ใช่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 ที่ที่เป็นดอกไอริส
ในในเรื่องชื่อไอริสใช่
อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือดอก
อ๋อดอกดอกไม้ไอริสใช่ไหม
อ่า
อืม
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าในเรื่องชื่ออะไรนะ เดี๋ยวจะลองหาข้อมูลแล้วก็อธิบายไปกันดูเนาะ
อืม อืม หมายถึงว่าในสี่คนน่ะนะเออ
อ่ะ โอเค
อืม
ระหว่างนี้หาเลยละกัน จริงจังแหละ อ่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ดูไปกับพี่ก็ได้ ไบร์ทวชิรวิทย์นะคะ รับบทเป็นไทม์ ซึ่งไทม์เนี่ยสะกด T H Y M E
ไม่ใช่ time เวลาใช่
chic chic cool cool น่าจะแปลว่า
ไหม
time เวลาแหละ แต่ว่าสะกดแบบ chic chic cool cool
เป็นชื่อพระเอกในนิยายอ่ะ
ทิม
อ่ะ
อย่างบ่อยเลยอ่ะ
มี่
อ่า อ่าอ่าอ่า
ชื่อนี้นะ วันเกิด
ที่เท่า
อันนี้ของ
จริง
ไหร่อ่ะ
จริงใช่
เหรอ ไม่วันเกิดจริงที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องใช่ไหม
นะ ใช่ใช่ใช่ไม่เกี่ยว
อ่าอ่า
อ่าเกิด ยี่สิบเจ็ด ธันวา น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อ่ะ วิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจรนะคะ
อุ้ย
เล่นเป็นกวิน โอ้ เราก็จะจำชื่อง่ายเลยน้องวินเล่นเป็นกวินเนาะ
ง่าย เติมกอไก่
โอเค เกิด ยี่สิบเอ็ด กุมภา น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
อันเนี้ยน่าจะตัวเอง
นะคะ โอเค ต่อไป อ๋อ คนนี้ชื่อดิวนะคะ จิรวัฒน์ สุทธิวณิศักดิ์ โอเค
คนที่ไม่มัดผม
เล่นเป็นเรน ดิวเล่นเป็นเรนนะคะ น้องดิวเกิดวันที่ สามสิบ ตุลาปี สองพัน อายุยี่สิบ
อุ้ย
น้ำหนัก หกสิบเก้า สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ สูงมาก น้องคนนี้สูงมาก น้องดิวสูงมากและน้ำ
สูงเท่า
ลีมินโฮส่งเท่าลีมินโฮ
หนัก เออสูงเท่าลีมินโฮ ลีมินโฮคือเต้าหมิงซื่อเวอร์ชันเกาหลีเนาะ น้ำหนัก หกสิบเก้า โอ้โห หนู หุ่นแบบในแบบอะ หุ่นแบบ lean เลยอะ
อืม คนสุดท้าย
คนนี้คนนี้ damage แรงมาก
นานิ
ชื่อนานิ หิรัญกฤษ
อุ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ช่างคำ นามสกุลช่างคำ เหมือนคนเหนือไหม เนาะ นามสกุลเหมือนคนเหนือเลยนะคะ ชื่อน้องนานิเล่นเป็น เอ็ม เจ นะครับ เกิดวันที่ สามสิบ October คือตุลานะคะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด น้ำหนัก หกสิบห้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค การ cast นักแสดงสี่คนถือว่า โอเค เพราะว่าสูงได้มาตรฐานหมด เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หมดเนาะ ไม่รู้เขาไปหาเด็กมาจากไหนเนาะ เยอะแยะ ดูดี นางเอกนะคะ น้องตู่
น้องตู
น้อง
ตูใจเย็น
ปิ้ว นางเอกนะคะ น้องตู ต้นตะวันตันติเวชกุลนะคะ รับบทเป็นกอย่าหลังจากนี้โปรดเรียกฉันว่ากอย่า
กล่องยา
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 กล่องขี้เหยื่อ
กล่อง
อวยกูนิดนึง ให้กูได้มโนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด
ดูน้องเขาเกิดปีอะไร
อ่ะ น้องเกิดเจ็ด
แล้วแกเกิดปีอะไร
อุ้ย แรงมากแม่
แกห่างจากเขากี่ปี
อุ้ยกูเป็นแม่เขาได้แล้วเนี่ย
เออ
เขาเพิ่งยี่สิบ
เออ
กูเป็นแม่เขาได้อ่ะ จริง
อืม
เกิดเดือนอะไรวะ
เออเกิดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ
November โอ้
ปีสองพัน น้ำหนักห้าสิบสูงร้อยสูงเท่าฉัน แต่น้ำหนักอะไม่เท่า
นะ
น้ำหนัก
สูงเท่าฉันเลย สูงเท่าฉัน พอเวลาฉันดูซีรีส์ฉันก็จะเป็นกอย่าได้ เพราะว่าฉันจะสูงเท่าเขา
แกอยากมีแรงบันดาลใจในการเป็นกอย่า
ลดน้ำหนักใช่
เออ
สองพันยี่สิบเอ็ด เจอกันน้ำหนักห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบเก้า
ห้าสิบ แต่ข้างหลังเก้า
เก้า
โอ้ย
น้องน้องดูให้ให้ให้ความรู้สึกแบบว่าห้าวเนาะผู้หญิงห้าว
น้องตู อืม ใช่ใช่
ผู้หญิงแบบ
คือซันชายอ่ะ นางเอกจะชื่อ เออชื่อ <laughs> นางเอกจะชื่อว่าซันชายในในเวอร์ชันแรกนะ ในเวอร์ชันจริงเขา
ฟันชายกึงจันดี
เออ
อ่ะที่เราจดจำเนาะ จะมีจะมีสองสองเวอร์ชันนี้
อืม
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 อ่าซันชายเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบบ้านๆ
อยู่ร้านซักรีดพ่อแม่ทำร้านซักรีด
เข้มแข็ง อดทน อ่าซึ่งเวลาเราดูน้องอ่ะ
อืม
ได้เพราะว่าน้องน้องไม่ได้แบบ
ได้ได้
อืม
ไม่ไม่ได้เขาเรียก
ไม่ได้ใส่หวานไม่ใช่อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ไม่ได้ใส่แบบไม่ได้ใส่
ไม่ใช่คุณหนู
ใช่ดูดูแล้ว
อืมหน้าตาดู
feel นะ หมายถึง feel นะอ่า
อ่าฟิล
feel ที่เราเห็นน้องอ่ะ
อืม
คือสามารถเป็นซันชายได้นะ เพราะว่าน้องก็ดูแบบห้าวๆดูสู้อ่ะ ดูสู้คนอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันต้องไปสู้กับ
อืม
เอฟ โฟร์ อ่ะมึงเออ
ใช่ต้องไปสู้กับ หนึ่งในสี่คนเนี้ย
ใช่ใช่อ่ะโอเคเรามาดู character ที่เขา จะได้รับกันเนาะเอา
ความ search มานี้
อ่ะน้องไบรท์ก่อนนะคะ น้องไบรท์รับบทเป็นไทม์เป็นผู้ชายเท่มากๆ และเป็นศูนย์กลางของกลุ่มนี้แบบเบ็ดเสร็จ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือมุมอ่อนต่อโลก และจริงใจของตัวละคร เป็นตัวละครที่คนดูพร้อมจะเกลียด และค่อยๆรักมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆตอน อันนี้คืออ่ะดูก็รู้เลยว่าเป็นตัวหลักตัวแรกเลยคือเต้าหมิงซื่อเนาะเต้าหมิงซื่อ
อืม
อ่ะส่วนน้องวินนะคะ น้องวินรับบทเป็นกวิน เป็น character ที่มีความลึกสูงมาก หน้าฉากเป็นผู้ชายเจ้าชู้แบบผู้ดี มีเสน่ห์แบบสุดๆ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีมุมดราม่าที่รุนแรง และต้องแบกเส้นเรื่องที่ทรงพลังของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ อ่านแล้วถ้าคุณเป็นแฟน เอฟ โฟร์ นะ คุณจะรู้เลยว่าน้องวินน้องวินไม่ได้เป็นตัวที่สองอ่าตัวที่สองชื่ออะไรนะ เวอร์ชันจีนขอขอขอพูดชื่อตัวละครเป็นเวอร์ชันจีนนะ เวอร์ชันไต้หวันนะ ตัวที่สองอ่ะ
ไต้หวัน
จะชื่อหัวเจ๋อเล่ยที่วิกเล่นอ่ะอ่าหัวเจ๋อเล่ยแต่ว่าพอเรามาอ่าน
อืม
character น้องวินอ่ะ น้องวินน่าจะเป็นซีเหมือนคือตัวที่สามมากกว่า
เคน
ใช่คนที่เคนเล่นเนาะถ้าเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีก็
อืม
คิมบอม
จะเป็นคิมบอมเล่น น้องวินน่าจะเล่นเป็นตัวนี้มากกว่า เพราะว่าตัวเนี้ยจะมีความลึกของของความเจ้าชู้อยู่ เขาจะเจ้าชู้แบบจริง ๆ แล้วเขามีเหตุผล เพราะว่าเขาจะอกหักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารักมาก ๆ เออ เขาก็เลยเป็นผู้ชายเพย์บอยเจ้าชู้
อืมก็เลย
มึงมันเหมือนผู้ชายเก็บแต้มอะอย่างนั้นเลยนะ character นี้เหมือนเก็บแต้มคือ คือนอนกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเลย แต่ว่าไม่ผูกพันกับใครเลย แต่สุดท้ายอะเขาจะได้คู่กับเพื่อนนางเอก ที่มีความน่ารักความแบ๊วความใส่ซื่อมาก แปลว่าน้องวินก็จะต้องมีคู่ของตัวเอง แต่ยังไม่ได้เปิดตัวนะ
อืม
ยังไม่ได้เปิดตัว
อืม รู้แค่สี่ตำสี่ห้าห้าตำแหน่งนี้ก่อน
อ่าใช่ใช่รู้แค่หลักก่อน หลักคือห้าคนนี้
อืม
น้องวินน่าจะได้เล่นเป็นตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามอ่ะต่อไปน้องดิวนะคะ คนที่สูงร้อยเก้าสิบเนาะเล่นเป็นเรน ใช่ไหมอ่านว่าเรน บทนี้มีความเป็นการ์ตูนสูงสุดๆ และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเจอหนุ่มหล่อเงียบๆ อินดี้แต่อบอุ่นสุดๆ แบบนี้ในชีวิตจริง เรนเป็นบทที่ต้องเล่นนิ่งตลอดเวลา ดูก็รู้ว่านี่คือตัวที่สอง เพราะว่าเขาจะนิ่งไม่ค่อยพูด
ใช้
หัว
เป็น
สายตา
เจอเลยใช่แล้วก็
อืม
อ๋อ
เป็นเป็นคนที่นางเอกอะชอบ นางเอกจะชอบคนนี้ใน
อืม
เอฟ โฟร์ นะนางเอกจะชอบคนนี้ก่อน เพราะว่า
เพราะว่า
เออ
จำเวอร์ชั่นที่เป็นเกาหลีได้ที่เป็นรุ่นพี่ชอบไปนั่งที่ดาดฟ้า
อ่า ใช่ใช่ชอบไปเจอกันที่ด่านฟ้า แล้วก็ครั้งแรกที่เขาเจอเหมือนจะเจอเล่นดนตรีอะไรสักอย่างไม่ไวโอลินก็เปียโนนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมอืม
เปียโนน่าใหญ่ไปไหม
เอาเหรอขลุ่ยเหรอฟลุตเหรอ
ฟูดไม่งั้นก็คลาริเนตสักอย่าง
อ่ะอะไรสักอย่างเป็นดนตรีอะ
เป็นเป็นไม่งั้นก็อันเนี้ย
เป็นเครื่องเป่าเหรอ
ไวโอลินเออเออ
คล้ายๆเขาคาเนาะ
แต่จำไม่ได้แต่แต่ภาพมันจะขาวๆอะจำได้ขาวๆอยู่อยู่ในห้องแล้วก็นางเอกก็แบบไปเจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบรุ่นพี่คนนี้
เออ
เออแล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ว่านะก็ต้องต้องไปติดตามดูอ่ะต่อไปคนสุดท้ายที่
อืม
damage แรงมาก คือเห็นแล้วแบบดีอะ damage ดีแล้วยิ่งมัดผมแล้วก็คือ
อืม
คือปล่อยผมอะ
พอผมมานิดนึง
มัน มันจะไปตรง character จะไปตรงกับเวอร์ชั่นแรกที่เวนเนสเล่น
อืม
ก็คือเป็นผู้ชายผมยาว
อืม
แล้วก็จะดูเป็นแบบผู้ชายสังคมอ่ะอืม
สนุกแต่ว่าก็ก็ไม่อะไรนะ character เนี้ยก็
อ่า ใช่ใช่ ใช่
อืม
ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยหรืออะไรนะ
ใช่ไม่ได้มีพิษ จะเป็น character ที่คอย
อืม
support เพื่อน แล้วก็คิดบวกนะ
อืม
ค่อนข้างคิดบวกนะ
อืม
character นี้ แล้วก็เขาจะดูเป็นเพย์บอยสายปาร์ตี้ อะไรประมาณเนี้ย
จะจะชอบอยู่กับ ตัวสามอ่ะ
ใช่ใช่
เนาะ
ก็คือชอบอยู่กับวิน
ใช่ใช่
เออ
ใช่
อืม
อ่ะน้องชื่อนานินะคะ รับบทเป็น เอ็ม เจ เนาะนานิมีส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความจี๊ดจ๊าดความเท่และความนุ่มนวลน่าค้นหา ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆในคนคนเดียวนะคะ บอกเลยว่านานิจะต้องเป็น เอ็ม เจ ที่อาจจะทำให้คุณเผลอตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวบอกเลยว่าโดนตกนะ โดนตกได้ง่ายๆเลยแค่ teaser เปิดตัวนักแสดงอะคิดว่าทุกหลายคนอะโดนน้องตกไปละ เพราะว่าไปเห็นในทวิตเตอร์หลายคนคนนี้เป็นใครคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะเออกระแสก็ค่อนข้างดีสำหรับการเปิดตัวนักแสดงหลัก
อืม
เอฟ โฟร์ ห้า คนเนาะดีแล้วก็หวังว่าอันนี้ขอพูดในเรื่อง production เอฟ โฟร์ อ่ะ
สุด
เอฟ โฟร์ อ่ะ production จะต้องสุด
อืม
เอ่อในสมัยก่อนยี่สิบปีไหมวะยุค
สิบ
ฉันอยู่
แรกอ่ะ
เจ็ด
ปสี่
อ่ะเธอบวกลบซิเท่าไหร่
สิบเจ็ดปีอย่างอย่างต่ำอ่ะ
อ่ะสิบเจ็ดปีที่แล้ว ฉันอยู่มัธยมแล้วฉันจำได้อ่ะสิบเจ็ดปีก็คือ
เวอร์ชันแรกเนาะ
เวอร์ชันแรกอะเวอร์ชันนั้นก็คือดูแบบเปิดสการ์ดที่สุดในยุคนั้นอะคือเท่รวยเลิศที่สุดเราจะพูดถึงเฉพาะเวอร์ชันที่จดจำเนาะอ่า
อืม
มันจะมีทั้งเวอร์ชันไต้หวันเนาะเวอร์ชันแรกญี่ปุ่นเกาหลีล่าสุดคือจีนแล้วก็มาไทยนะคะ production ของ เอฟ โฟร์ น่ะจะต้องเลิศมากๆดูรวยสุด
คือบ้านที่เอามาเป็นบ้านพระเอกอ่ะ
ๆใช่
มันจะต้องเป็นบ้านที่ไม่เคยถ่ายอะไรมาก่อน
ใช่จะจะ
บ้านที่
มันจะ
ต้องไม่เคยมีอ่ะมันจะต้องจะต้องรวยแบบรวยมหาศาลแล้วไม่เคยไม่เคยมีที่ไหนได้ไปถ่ายมาก่อนมันจะต้องเป็น
ใช่ อืมอืม
first อะทุกอย่างมันจะต้องดู first ไปหมด
อืม
หรือว่าจะเป็นที่ที่อยู่ใน teaser หรือเปล่า
อันนั้นเหมือนประตูโรงแรมอะแต่เราไม่รู้นะ
แต่มันมันดูยิ่งใหญ่ไงเออมันดูยิ่งใหญ่อยู่เงี้ย
เออมันก็ดูยิ่งใหญ่อยู่เออ เออ
มันก็คงหาได้แหละแบบ
ได้ได้ได้
location แบบเขาใหญ่อะไรเงี้ยมันมันอ
เออเออได้ได้
ความ
ลังได้
ได้
ยิ่งใหญ่
อยู่
ได้ได้
ใช่
เออเออ
ได้ หรือว่ามามาถ่ายภาคเหนือก็ได้นะ
ภาคเหนือว่างไหม
ก็จะว่า
โป๊ะไหม โป๊ะไหมโป๊ะไหมว่าเราอยู่ที่ไหนโป๊ะอีกอะอ่ะโอเคอ่าความคาดหวังเนาะคาดหวังใน production อันดับหนึ่งนะคะ production จะต้องเลิศหรูดูแตะไม่ถึงดูไม่มีจริงในชีวิตจริงนี่
ดู
เพราะ
คือเอฟโฟร์
เวอร์ไปเลย
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเวอร์ชันเกาหลีเขาทำไว้แบบว่าพระเอกอ่ะเป็นเจ้าของทุกอย่างตั้งแต่ตื่นยันนอนหลับอ่ะ
ใช่นี่คือเอฟโฟร์ ใช่ใช่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคือเขาเป็นเจ้าของ
เออน้ำมันรถ
อ่าอ่า
ห้างทุกอย่างจริงๆแม้แต่โรงเรียนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มหาลัยอะไรทุกอย่างเออ
ใช่ คืออ่าคำว่า เอฟ โฟร์ อ่ะมันจะต้องไม่มีอยู่ในชีวิตจริงอ่ะเขาจะต้องอยู่ในโลกนิยายแล้วก็อยู่ในโลกของ เอฟ โฟร์ ตลอดไปอ่ะมันไม่มีจริงหรอก
จะเวอร์เวอร์ไปเลย
ใช่มันจะเวอร์ไปเลยแต่มันจะทำให้เราอ่ะอยากดูเพราะมันไม่มีจริงอ่ะมึงเข้าใจใช่ไหมมันเอออยากดูอ่ะอ่ะอันนี้หนึ่งคือคาดหวังในเรื่อง
อืม
production นะคะสองที่พี่คาดหวังเลยเรื่อง costume
อืม
costume ต้องเลิศ
ต้องยิ่งใหญ่
ลาลาดูจาก teaser เป็นไงอะ
อ่าขออีกนิดนึงอ่านักแสดงยังไม่เข้ากับตัวนักแสดงเท่าไหร่
เออ ใช่ใช่
แต่คิดว่าอันนี้มันอ่ะเปิดตัวเราเราเราไม่ว่ากันแต่ว่าอ่าโอเคอาจจะมีหลายๆคอมเมนต์แล้วล่ะเขาก็คงเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ต่างๆแล้วล่ะคิดว่า
อืม
อ่ะนี่แหละคือสิ่งที่สองที่คาดหวัง คือ costume มันต้องเลิศมันต้องมันต้องรวยแบบรวยแบบหมั่นไส้อะมึงจริงๆนะทุกเวอร์ชันจะต้องเป็นอย่างนั้นคือรวยแบบหมั่นไส้รถเสื้อผ้าหน้าผมการใช้ชีวิตอุปกรณ์อะไรในชีวิตต่างๆมากมายก็คือมันจะต้องไม่มีอ่ะไม่มีใครได้ใช้อ่ะเออซื้อดาวให้นางเอกเนี่ยแต่แต่ยุคนี้มันมีแล้วนะสามารถซื้อดาวให้กันอืม
ชินจะอ๋ออืมอืมได้ได้
อ่าอ่าอ่าแต่สมัยนั้นคือมันแบบเลิศมากซื้อดาวให้นางเอกดาวดวงนั้นนะชื่อซันชายอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออแล้วก็ซื้อสร้อย
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
มึงคือเขาเขาเขารักนางเอกแล้วเว้ยแล้วเขาก็พานางเอกไปห้องแล้วก็ให้นางเอกดูกล้องดูดาวสมัยสิบเจ็ดปีที่แล้วอ่ะบ้านมีกล้องดูดาวแล้วก็ดูดาวไปตรงนั้นคือดาวดวงนั้นชื่อว่าซันชาย
ฉันซื้อให้เธอนี่แหละ
แล้วฉันก็เก็บมาให้เธอปล่อยลงมาฟุ้งเป็นสร้อยคอที่เป็นรูปดาว
ดูกี่รอบถาม
ก็สมัยนั้นซื้อ ดี วี ดี ซื้อซีดีมาบ้านอะจำได้ไหมที่เราสั่งอ่าแล้วก็มีไปรษณีย์มาส่งที่บ้านแล้วเราก็กรี๊ดกร๊าดกันเราจะได้ดูย้อนหลังอะเพราะว่ามัน
ที่ อืม อืม
on air ช่องสาม
เออ
แล้วก็ดึกมาก
แล้วมันก็มา
กลางคืน
นานแล้วมันก็มันรีรันอีกเออ
มา rerun อีกรอบนึงเออเวอร์ชันจีนก็เลิศอยู่นะ
ฉันฉันยังไม่ได้ดู
พระเอกอะ พระเอกอะเลิศอยู่
แต่ว่าเห็นว่าตอน on ก็
เปียงป้าง
ก็ก็เทรนทวิตเทรนอะไรอย่างงี้ก็
ใช่
อืม
ดีแต่เวอร์ชันจีนอะ
ขึ้นอยู่อืม
character ที่น้องวินจะต้องเล่นน่ะเด่นนะแต่ว่าเวอร์ชันก่อน
คือปรับมาแล้วเหรอ
ปรับมาแล้วคือเขาสามารถดึงความดราม่าของตัวที่สามออกมาเล่นได้หลาย
อืม
อี พีเลยนะ
คือคืออย่างคิมบอมอ่ะอันนี้จะจำตอนคิมบอมเล่น
อืม
ก็คือแค่ว่าสนุก
อ่า
เออสนุก
และเป็นตัวที่สามเป็นหนึ่งในแก๊ง เอฟ โฟร์
เออสนุกยิ้มแล้วก็ได้คู่กับเพื่อนนางเอกแค่นั้น
อืม เพื่อนนางเอก เออแต่
อืม
เออ
ถ้าถ้าสมมุติว่ากลัวว่าน้องวินจะได้บทน้อยนะให้ไปดูเวอร์ชันจีนล่าสุดบทนั้นค่อนข้างเยอะและบทดีด้วย
อาจจะอิงมาจากนั้นบ้างอะไรอย่างนี้หรอ
อืมคิดว่านะแล้วใส่แว่นคิมบอมไม่ใช่ใส่แว่นเหรอ
แล้วอันนั้นใส่แว่นไหม
ใส่แว่นเวอร์ชันจีนใส่แว่นแล้วน้องวินก็มาใส่แว่น
หรอ
อืมแปลว่าน่าจะดึงจากพ
เปิงไหม
อืม
ล็อตพล็อตจีนมา
ใส่แว่นเปิงไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าเปลี่ยนทรงนิดนึง
น้องวินอ่ะ อืม
อีกอีกนิดนึงนิดนึงอาจจะมีความรีบในการเอ่อหา costume เนาะอ่ะโอเคไปแล้วสองเรื่องนะเรื่องหนึ่งคือ
อืม
production เรื่องสองคือ costume เรื่องสามที่คาดหวังมากๆเลยขออนุญาตที่ต้องพูดเนาะเรื่องบท
อืม
อ่ะถ้าสมมติว่าเอาบทจาก เอฟ โฟร์ จริงๆอ่ะบางอย่างก็อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็อ่าแต่ว่าคิดว่าเอ่อทาง จี เอ็ม ที วี อ่ะก็มีความเป็นทันสมัยสมัยใหม่ก็คาดหวังว่าน่าจะปรับบทให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วก็เข้าใจแหละว่าเส้นเรื่อง เอฟ โฟร์ อ่ะมันมันจะต้องดำเนินไปยังไงเพื่อให้เขาไปรักกันถ้าจะสื่อตรงนั้นออกมาหรือว่าสื่อความรุนแรงตรงนั้นออกมาขอให้ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วก็ไม่แกล้งนักแสดงอันนี้พูดถึงเรื่องบทนะเราไม่ได้พูดถึงนักแสดงเลยนะ เรื่องบทก็คือเอ่อคาดหวังนิดนึงว่าบทจะไม่แกล้งนักแสดงเองเพราะว่า
บทมันรุนแรง
ตอนเนี้ยทุกคนอะรักนักแสดงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ที่เรารู้จัก เชื่อว่าหลายๆคนรักนักแสดงไปแล้ว แต่ว่าอย่าให้บทมาแกล้งนักแสดงก็พอ อันนี้คือสามเรื่องหลักที่พี่คาดหวังจาก เอฟ โฟร์ เวอร์ชัน Thailand เออ เพราะว่าดราม่ามันก็เยอะเหมือนกัน เราเราขอข้ามเรื่องดราม่าเนาะ เพราะว่าถ้าเราพูดเรื่องดราม่าเนี่ยน่าจะตีไปสักสาม อี พี สำหรับเรา <laughs> อ่าโอเค
แบบนั้น
เราเข้าใจทุกดราม่า แล้วเราก็เข้าใจ เอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยว่าทำไมเลือกสิ่งนี้มาทำเนาะ เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะ หวังว่าจะรับฟังแล้วก็ปรับเพื่อความสนุกสนานแล้วก็
เพื่ออรรถรสในการชมนะฮะ
ใช่เพื่ออรรถรสแล้วก็
ก็ก็คาดหวังกับ เอฟ โฟร์ เวอร์ชันไทยเพราะว่าดูมาเกือบทุกเวอร์ชัน
ใช่ อ่าอ่า
เขาก็ทำได้ดีใน
ใช่ใช่
ในมาตรฐานของเขาอ่ะ
ในมาตรฐานของยุคนั้น
อืม
อ่า
ด้วยก็คือ the best อะในยุคนั้นอะอ่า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 
ใช่ แต่ประทับใจที่สุดก็คงเป็นเวอร์ชั่นแรก
อ่าโอเค โอเค
เออ
ยังกิน
ยังยัง
ยังกินไก่
ยังกินใจ
เออ
ยังกินไก่ย่างกลางตงอ่ะ เนอเนอเนอคาเลาชีอะไรนะ กินไก่ย่างในกลางตงจำได้ สมัยนั้นร้องอย่างนี้ ร้องกินไก่ย่างกลางตง
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่
ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คำนี้
ไม่ใช่คำนี้ซึ่งภาษาจีนเราไม่ได้
เออ
ตอนนั้นเราก็ร้องตามๆเข้าไป
เพลงฝนดาวตก ใช่ไหม
เออเออเออน่าจะใช่น่าจะ
อืม
เออเออ
ใช่
ก็คาดหวังกับเวอร์ชันไทย
ใช่
เนาะ
ถ้าเมืองไทยได้มี
อืม
เอฟ โฟร์ ก็เราก็ภูมิใจนะ ภูมิใจที่เมืองไทยจะได้มี เอฟ โฟร์ สักที
ภูมิใจแต่ก็ทำให้ดี
อ่า โอเค
อืมใช่แต่ก็แบบเสียใจเรื่องออกเร็วไปนิดโอ้ออกตั้งปีไหนสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
อืม
ออกเร็วไปนิดเหมือนว่าแบบความไบวินได้ไงเพิ่งจบ
อืมอืมอืม เออ
เปิด
ปุ๊บ
เปิดตัวเร็วไปนิดนึง อ่าความสารวัตรไทย
อืมใช่
อืม
ยัง
กำลังกำลังค้างคา
กำลังเบ่งบาน
อ่า
กำลังเออกำลังเขาเรียกไงกำลัง
เนี่ยดูฉากจูบกอวนไปวนมาอยู่ในนี้ว่าเปิดตัวอะไร
เออ
เป็นเพื่อนกันเฉยอ่ะ
เออ
ปวดร้าว
เออก็ ก็คือทุกคนก็ยังอินกับสารวัตรไทยที่เขาจูบกันในโซ
สารวัตรไทยเออ
ในโซฟาห้องนั้น แต่ว่า
ใช่
เออ ก็เข้าใจว่า ว่าอันนี้คือโลกของความเป็นจริงคือเขาก็ต้องทำงานต่อไปเนาะ
อืม
ยังไงก็ support น้องๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะเล่นวายหรือไม่เล่นวายนะคะ
ใช่
โอเค
แต่วายก็ขอครั้งเดียว คู่เดียว ถ้าจะเล่นอีกก็ขอคู่กันเออ
อ่าอ่าอ่าก็ไม่อยากให้เขาคู่ใครใช่ไหม
อืมก็ขอพูดกันตามเรื่องตามเรื่อง
ไป
กูกู กูควรตัดยังไง อ่ะโอเค สำหรับ เอฟ โฟร์ Thailand นะคะ ถ้ามี teaser ตัวใหม่หรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับ เอฟ โฟร์ Thailand นะคะ เราก็จะมา reaction ให้เพื่อนดู ส่วนซีรีส์นะคะ เขาได้บอกไว้ว่าฉาย สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่ายังไม่ได้บอกเดือนเนาะ ขอให้เป็นเดือนมกรานะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวรอไม่ไหว โอเค สำหรับวันนี้ช่องเราก็ได้มา reaction teaser เปิดตัวของ เอฟ โฟร์ Thailand หวังเพื่อนๆจะชื่นชอบนะคะ ยังไงมีคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย